เอาละครับก็กลับมาอยู่ผมเอสตมคนเดิมวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดในป่าที่เป็นโลกซอมบี้แล้วเรามีเพียงแค่ชีวิตเดียว และนั่นมันอะไรเนี่ย เราฟุ้งเอาปากกาติดเชื้อเดี๋ยวก่อนทำไมมันไม่โหลดโมเดลจะช่างเหอะ เฮ้ยตีไกลเกินไปแล้วพี่เฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ไรตามอยู่ไหมเนี่ย โอเครอดแล้ว สิ่งที่ผมคิดว่าเออเลยนะคืออย่างแรกเราจะต้องสร้างบ้านหลังโง่ๆหนึ่งหลังเพราะในโหมดนี้มันไม่มีให้ และดูเหมือนว่าผมเกิดในไบโอมที่ผมไม่ต้องการไม่เราจะเปลี่ยนไบโอม ผมเกลียดไบโอมป่าสน ไอหมู ไม่ดิไอออปากกาดำ ซอมบี้หรือออปากกาดำเนี่ยทำไมไม่โหลดโมเดลเนี่ย อย่างน้อยเราก็น่าจะว่ายน้ำหนีมันได้ทัน ไหม ก็รอดแล้ว ใช่ ไม่มีตัวอะไรตามมาใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมา สร้าง ผมคิดว่าเราจะมาตั้งถิ่นฐานอยู่ตรงนี้เปะกันก่อน แล้วท่านผู้ชมครับสิ่งเดียวที่ผมรู้ก็คือ เราจะต้องสร้างว่าก็คือเราควรจะสร้างบ้านไว้สูงๆเพื่อเพื่อให้พวกนี้มันปีนไม่ได้หวังว่าพวกซอมบี้พวกนี้มันปีนปีนพวกบันดงบันไดพวกทรงพวกขี้ไม่ได้นะ ระหว่างคราฟของจะมีตัวอะไรมาขย้ำคอเนี่ย ในการทำบ้านของพวกเราในการทำบ้านของเราแน่เราจะต้องหาต้นไม้สูงๆต้นหนึ่ง โอเค เราได้นี่มาแล้ว การเชือกอีกอันหนึ่ง เชือก ผมกลัวมันมีตัวอะไรมาฆ่าผมระหว่างผมเก็บพวกใบไม้พวกเศษหญ้าอะไรพวกนี้มาทำเชือก โอเค ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็ได้บ้านมาแล้ว ตอนนี้เราก็ได้ทำแผ่นฟอร์มมาเล็กๆหนึ่งอันก็ยังดีเลย ถึงกิ่งไม้มันจะเยอะไปหน่อยก็เหอะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้สร้างตรงนี้มาแล้วเราจะขยายอีกหน่อย ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้ว อืม โอเคมา เราจะต้องการทรัพยากรจำนวนเยอะหน่อยเพื่อสร้างฐานทัพดีๆสักอัน ไม่มีตัวอะไรมาสปรายบนโฟกัสข้างหลังโอเค ผมว่าจะไม่มีหวังว่าขุดหินอยู่จะไม่มีตัวอะไรมาขย้ำคอตายก่อน อืมตอนนี้เราจะต้องขุดหินให้ได้เยอะที่สุด เอาจนที่ขุดพังไปเลย โอเคเราได้นี้มาแล้วเดี๋ยวเราจะ เราจะทำการสร้างเป็น บังเกอร์ใต้ดันไม่ดิใต้ดิน อืม สองสาม สี่ โอ้ no ผมเคยเล่นแมป ผมเคยเล่นโหมดซอมบี้มาก่อนไล่ตัวผีเด็กนี่แหละตัวอันตรายเลย อืม อืม โอเค ผมว่าเราควรจะสร้างตรงนี้ก่อน นี้เชือกมา ไฟหนึ่งอันไม่เอาไม่เอาผม แต่ว่าน่าจะใช้สักประมาณหกอัน
กวาตูดหมู
แล้วตรงนี้ก็ไม่เก้า อัน โอเค
ดูสกปรก
แล้วเราก็จะ น่าจะได้แล้วนะไหม ตั้ง คราวนี้ก็น่าจะได้ละ ส่วนที่เหลือเราก็ไปค้าเป็นบล็อกกรวด อ้าวนะครับท่านผู้ชม สิ่งที่เราจะต้องการอย่างต่อไปตอนนี้ก็คือประตูบ้าน เนี่ยประตูบ้าน ใช้สิ่งของใกล้ตัวให้เป็นประโยชน์มากที่สุด ขาดกิ่งไม้อันเดียว แทงไปแล้วแทงไปแล้ว ผมคิดว่าผมน่าจะต้องรอตรงนี้ไปยันเช้าเลยไหมเนี่ย มันไม่มีเตียงนอนให้ด้วย ผมคิดว่าผมน่าจะลองเสี่ยงลงไป ไหม อ่ะ เท่านี้ก็น่าจะพออยู่ ชึบ อย่างน้อยวันนี้เราก็น่าจะได้บ้านดีๆสักหลังใต้ดิน โอเค โอเคมา เราจะต้องวาง เราจะต้องทุบ นี้เพื่อทำบัตร เพื่อขยายพื้นที่ ทางข้างบนนี่ถือว่าปลอดภัยเลย ข้างล่างนี้น่าจะปลอดภัยหรอมั้งแค่มันไม่พังประตูลงมาได้นะ หวังว่าจะมันจะน่าจะพังประตูลงมาไม่ได้ก็แล้วกัน โอเค ผมได้ยินเสียงพวก ผมได้ยินเสียงตัวอะไรบางอย่างอยู่นอกด้านบน เพราะฉะนั้นผมจะไม่ลงออกไปดูอีกเด็ดขาด เราเพียงแค่ลองให้มันเช้า หรือว่าเราจะทำอะไรดี ก็ยังดีที่มีกล่องพยาบาลให้ เลือดยังพอมีอยู่ กินเนื้อหน่อย ดีนะผมได้เนื้อวอวอเพราะผมใส่ตัวละครนี้ โอเค เอ๊ะ เออ เอ อืม สองศูนย์สองสาม เนี่ย เอา โอเคกลับเข้าไปใหม่ แล้วจะเกิดข้อผิดพลาด ไม่ต้อง อืม ทำไมหญ้ามันไม่ลาม ผมว่าผมจะออกไปฆ่าสิ่งมีชีวิตบางอย่าง ที่มันคอยส่งเสียงรบกวนอยู่นอกบ้านมึงมาทำอะไรนอกบ้านกูโอ้โหตีเกแรงเกินไปละ ดูบ้านปิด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  ผมมีหินพร้อมอุดประตูครับ อย่าคิดจะพังประตูบ้านผมมันสร้างยาก ยังดีที่มันไม่ตามมา ท่านผู้ชมครับผมรู้เลยว่าตอนนี้ผมไม่ควรจะไปเปรี้ยวกับพวกเหล่าซอมบี้ด้านนอกบ้าน โอเคแค่ตัวเดียวผมไม่ไหวแล้วมันมีสองตัว เดี๋ยวก่อนตอนเช้ามันไม่โดนแสงอาทิตย์เผานี่ ตั้งเถอะ ยังไงก็เถอะตอนนี้เราเพียงแค่ต้องปฐมพยาบาลตัวเองก่อน โอเค แค่เราไม่โดนขย้ำคอทีเดียวตายก็ถือว่าโอเค หวังว่ามันจะไม่หล่นลงมา สปรายฟัก เราจะทำอีก สปรายฟักเกอร์ <laughs> ผมว่ามันจะไม่เห็นเรานะ ไม่ลงมาใช่ไหม ผมเล่นพิเรนอะไร อืม อืมงั้นตอนที่หนึ่งก็จบแต่เพียงเท่านี้ก็ขอกลาปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย ตุ่ม